เรื่อง Drama Stage The History of Walking Upright เรื่องราวของสาวน้อยหน้าใสที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิเศษที่สามารถล่องหนได้ เรื่องราวจะสนุกชวนจิ้นฟินขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ คังมีนาสาวน้อยหน้าใสวัยมัธยม ชีวิตของเธอนั้นก็ดูเหมือนเด็กสาวปกติทั่วไป ตื่นเช้าไปโรงเรียนแต่เหมือนจะมีโชคดีอยู่นิดหน่อยที่ดันมีรุ่นพี่หนุ่มหล่อหน้าใสข้างบ้าน คอยเดินไปโรงเรียนด้วยกันทุกวัน ทั้งคู่เป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องที่สนิทแต่ในใจของนางเอกมันไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิในเมื่อเธอนั้นดันแอบรักรุ่นพี่คนนี้มานานแล้ว และก็เผลอมโนไปว่ารุ่นพี่กำลังจะบอกรักเธอ แต่จริงๆแล้วเขากะชวนเธอไปซื้อของเท่านั้นในตอนเย็น ระหว่างที่มัวแต่คิดเพ้อเจ้อเพ้อฝันอยู่นั้น ก็ทำให้นางเอกมาโรงเรียนสาย แล้วนางเอกก็ได้ใช้พลังวิเศษที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิดนั่นก็คือล่องหนเข้าไปในโรงเรียนซะเลยทำให้ครูจับไม่ได้ ซึ่งเธอก็แอบทำแบบนั้นอยู่บ่อยๆ ต่อมานางเอกก็มาเม้าท์มอยกับเพื่อน เรื่องรุ่นพี่จองมินที่เธอแอบรักมาเจ็ดปีแล้ว วันนี้เขากะสารภาพรักกับเธอแน่ เพราะเขานัดเธอไปซื้อของในตอนเย็น แต่เพื่อนก็บอกว่าเพ้อเจ้อมากไปแล้วนะ ตลอดเวลาเขาไม่เคยแสดงออกอะไรเลย จะเป็นไปได้ยังไงนางเอกก็แอบคิดว่าก็จริงเหมือนที่เพื่อนพูด ถ้าจะสารภาพรักเขาคงทำไปนานแล้วล่ะ แต่วันนี้นางเอกรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆ แต่เพื่อนอีกคนก็ปลอบใจนางเอกว่าจองมินโอปป้าต้องสารภาพรักแน่ๆ นั่นทำให้นางเอกรู้สึกมีความหวัง จองมินโอปป้าได้ฉายาว่าเจ้าชายแห่งเทนนิส เพราะทั้งหล่อและเก่งจนเป็นที่คลั่งไคล้ของสาวๆ และนางเอกก็สนิทกับเขามาตั้งแต่เด็ก เมื่อถึงตอนเย็น จองมินก็พานางเอกไปเลือกซื้อของในร้าน gift shop น่ารักน่ารักของผู้หญิง แล้วก็ให้นางเอกนั้นช่วยเลือกช่วยลองให้เขา จนเขาได้ของขวัญที่ถูกใจนางเอกก็แอบอมยิ้มอยู่ในใจ เพราะคิดว่ารุ่นพี่นั้นต้องมอบของขวัญให้เธอพร้อมสารภาพรักเป็นแน่ แต่แล้วเมื่อเขาเดินมาส่งเธอถึงบ้าน เขาก็เอาของขวัญกลับไปหน้าตาเฉย โดยแทบไม่พูดอะไรทำเอานางเอกถึงกับงงเต็ก แต่ก็ยังแอบคิดว่าหรือเขากะจะมีเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ เอาให้ต่อหน้าคนเยอะๆอะไรแบบนี้ คิดเพ้อเจ้อจนเสียงดัง แล้วก็โดนพ่อบ่นว่าเข้านอนได้แล้ว รุ่งเช้านางเอกรีบมารอรุ่นพี่ เพื่อจะไปโรงเรียนพร้อมกัน แต่กลับเป็นว่าต้องรอเกอเพราะวันนี้รุ่นพี่ไปโรงเรียนก่อนแล้ว เมื่อมาถึงห้องเรียนนางเอกก็เจอรุ่นพี่ที่แอบยิ้มแล้วก็ขยิบตาให้เธอด้วย และที่เซอร์ไพรส์นางเอกสุดๆก็คือ ของขวัญที่เธอช่วยเลือกให้เขา เขาเอามาให้สาวคนอื่นนะสิ ซึ่งก็เป็นจายอนเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกับเธอนั่นเองทำเอานางเอกเสีย self ไปเลย แล้วก็ออกอาการหงุดหงิดพานถึงจายอน ต่อมาจายอนก็เดินเข้ามาขอบคุณนางเอก เพราะรุ่นพี่บอกว่านางเอกเป็นคนช่วยเลือกให้ ซึ่งมันเจ็บจี๊ดในหัวใจของนางเอกจริงๆ เธอจึงบอกกับจายอนไปว่ามันไม่เห็นเหมาะกับเธอสักนิด ของพวกเนี้ยรุ่นพี่ก็ได้มาฟรีนะ เป็นของแถมอะไรแบบนี้ล่ะ จายอนก็บอกว่าโล่งอกไปที คิดว่าโอปป้านั้นจะต้องเสียเงินเยอะแยะกับของขวัญเหล่านี้ซะอีก แบบนี้ก็ดีนะ ขอบใจนะที่บอก อ้าว ผิดแผนนางเอกเข้าไปอีกจ้า คิดว่าจะทำให้จายอนนั้นเสียอาการได้บ้าง แต่นางกลับชื่นชอบรุ่นพี่เข้าไปอีก หลังจากนั้นนางเอกก็ครุ่นคิดแต่เรื่องนี้จนเพื่อนสนิทสองคน ต้องมาปลอบใจว่า รุ่นพี่ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย เขาไม่ใช่คนดีหรอก แค่ค่อนข้างหล่อ เล่นเทนนิสเก่ง แล้วก็ดูร่างกายแข็งแรง เป็นหนุ่มฮอตในหมู่สาวๆ ก็พื้นๆเองนะ แหม นี่ไม่ใช่คำปลอบใจไหมเนี่ย เพื่อนก็แย่ว่าชอบเขาก็ไปสารภาพรักกับเขาสินางเอกก็ออกอาการหงุดหงิดแล้วก็บอกว่าไม่ได้ชอบเขาแล้วซะหน่อย ต่อมาจองมินโอปป้าก็มีแข่งเทนนิส ซึ่งวันนี้เขาก็ดูมีความสุขเป็นพิเศษ เมื่อจายอนสาวที่เขาชอบก็มาคอยเชียร์อยู่ด้วยนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ออกอาการลมเพชรหึงขึ้นหน้า เธอจึงได้ใช้พลังวิเศษล่องหนไปแอบแกล้งจายอนที่ยืนเชียร์รุ่นพี่อยู่ แกล้งเสร็จก็มายืนหัวเราะคิกคักสบายใจ แหมนางเอกของเราเนี่ยมันตัวร้ายชัดๆ พอตกเย็นนางเอกก็ลากรุ่นพี่กลับบ้านพร้อมกัน เขาก็ถามเธอว่าได้ดูการแข่งขันไหม แล้วรุ่นพี่ก็ทำท่าเขินอาย ที่เขาเห็นว่าจายอนก็มาเชียร์อยู่ด้วย และเขาก็บอกว่าเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วก็จะบอกเรื่องนี้กับนางเอกอยู่ เธอจึงถามว่าชอบจายอนจริงๆเหรอ จองมินโอปป้าก็บอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงจายอนหัวใจจะเต้นจนนอนไม่หลับเลย จายอนน่ารักมากๆนางเอกก็ถามว่าตรงไหน รุ่นพี่ก็บอกว่าที่ชอบเพราะเธอดูเรียบร้อย หลังจากที่รู้จักก็เห็นว่าเธอเป็นคนสบายๆเข้ากันได้ง่าย เป็นคนดีเลยทีเดียวนางเอกก็ถามว่าแล้วไง ฉันก็เป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายนะ แต่รุ่นพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก แล้วนางเอกก็บอกว่าพ่อชวนกินข้าวด้วยกันพรุ่งนี้ที่บ้าน แต่รุ่นพี่ก็บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งไปกินมาเอง และพรุ่งนี้เขามีนัดกับจายอนด้วยนางเอกทำหน้าเซ็งกระตาย รุ่นพี่ก็บอกว่าเขามีนัดกินข้าวกับจายอนและดูหนังกับเธอ โดยท่าทางมีความสุขนางเอกจึงบอกว่างั้นก็ไม่ต้องมาแล้ว รุ่นพี่ก็แย่ว่าทำไมเธอเป็นแบบนี้อิจฉาหรือไงทำตัวแปลกๆนะนางเอกก็ถามว่าแปลกตรงไหน รุ่นพี่จึงแซวว่าเธอเสียใจเพราะโอปป้ากำลังเดทกับผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม เธออิจฉาที่โอปป้าเดทกับคนที่สวยกว่าเธอใช่ไหมล่ะนางเอกก็บอกว่าโอปป้าดูดีๆนะ ที่จริงแล้วฉันสวยกว่าตั้งเยอะ โอปป้าก็ขี้เกียจเถียงกับนางเอก เธอจึงแกล้งเตะขาเขาแล้วก็รีบเดินเข้าบ้านไปด้วยความหงุดหงิด แล้วก็บ่นกับตัวเองว่าฉันต้องแยกพวกเขาออกจากกันให้ได้ แล้วก็มานั่งคิดว่าจะหาวิธียังไง ที่จะทำให้จองมินโอปป้ากับจายอนนั้นเลิกกัน จนพ่อต้องเข้ามาดุว่าได้เวลานอนแล้วก็นอนซะ ตอนเช้ามาโรงเรียนก็ดันมาเห็นภาพบาดตาอีก เมื่อนางเอกเห็นว่าจองมินโอปป้ากับจายอนนั้นดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี ทั้งคู่เดินเข้าไปโรงเรียนด้วยกันอย่างน่ารัก พอเพื่อนนางเอกมาเห็นก็ยังชื่นชมว่าทั้งคู่นั้นเหมือนคู่รักไอดอลกันเลยทำเอานางเอกออกอาการอารมณ์เสียอีกแล้ว ในคาบเรียนที่ครูให้เด็กนักเรียนนั้นดูวีดิทัศน์นางเอกจึงได้เข้ามาตีสนิทกับจายอนด้วยความมีแผนการบางอย่างพอมือถือของจายอนเสียงดังนางเอกก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่าเธอไม่ได้ปิดเสียงเหรอเนี่ยจนทำให้จายอนนั้นแอบโดนครูดุต่อมาจายอนจึงคุยกับนางเอกว่าเธอได้ของขวัญจากจงมินโอปป้าอยู่ฝ่ายเดียวเธออยากให้อะไรคืนบ้างนางเอกก็รีบบอกว่าโอปป้าไม่ชอบรับของของใครหรอกนะถ้าใครให้ของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนโดนดูถูกและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีจายอนก็พยักหน้าเข้าใจและถามต่อว่ามีอะไรบ้างที่เธอควรรู้นางเอกจึงเล่าต่อว่านี่เป็นความลับเลยนะพ่อของโอปป้าเนี่ยหัวล้านแถมตอนนี้โอปป้าเนี่ยก็ผมร่วงหนักมากสงสัยจะกรรมพันธุ์นะแล้วนางเอกก็หัวเราะคิกคักที่สามารถหลอกจายอนได้แต่แล้วจายอนก็บอกว่าแต่หัวของโอปป้าสวยนะถึงจะไม่มีผมต้องดูเท่มากแน่ๆนางเอกก็ถึงกับจอยที่ไม่สามารถหลอกสำเร็จจายอนจึงถามต่อว่ารู้ไหมโอปป้าชอบผู้หญิงแบบไหน นางเอกจึงบอกว่าโอปป้าชอบผู้หญิงเซ็กซี่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปสั้นๆเขายิ่งชอบมากเลยล่ะรู้ไหมที่เขาเข้าชมรมเทนนิสก็เพราะอยากดูสาวๆใส่กระโปรงเล่นนะแหมนางเอกเนี่ยร้ายจริงๆทั้งที่รู้อยู่ว่าโอปป้าชอบผู้หญิงเรียบร้อยจายอนจึงบอกว่าพรุ่งนี้เธอมีนัดกับโอปป้าเธอต้องไปหาซื้อกระโปรงแบบนั้นมาใส่บ้างแล้วล่ะแล้วมือถือของจายอนก็มีเสียงดังขึ้นอีกครูเลยถามว่าครั้งนี้จายอนอีกแล้วเหรอจึงได้เรียกจายอนไปตักเตือนนางเอกจึงแอบอ่านข้อความในมือถือของจายอนที่จองมินโอปป้าส่งมานัดไปออกกำลังกายด้วยกันที่สนามเทนนิสนางเอกก็แอบพิมพ์ตอบตกลงไปและบอกเขาว่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่เร่าร้อนด้วยหลังเลิกเรียนเมื่อจองมินโอปป้ามาเที่ยวกับจายอนนางเอกก็แอบตามสองคนนั่นไปด้วยเมื่อเห็นจายอนไปเข้าห้องน้ำนางเอกก็ได้ใช้พลังวิเศษล่องหนแอบไปอยู่ใกล้ๆกับจองมินแล้วก็แกล้งทำกระเป๋าของจายอนตกพร้อมแอบใส่บุหรี่เอาไว้กะว่าเมื่อโอปป้าเห็นแล้วต้องไม่ชอบใจแน่แล้วก็มานั่งหัวเราะมโนไปว่าเมื่อจายอนใส่ชุดเซ็กซี่และโอปป้าได้กลิ่นบุหรี่จากตัวเธอโอปป้าต้องต่อว่าเธอแน่เพราะเขาไม่ชอบผู้หญิงแบบนั้นแล้วจายอนก็ต้องต่อว่าเรื่องโอปป้าหัวล้านด้วยทั้งคู่จะต้องทะเลาะกันจนจบไม่สวยแน่ๆแล้วนางเอกก็โดนพ่อดุที่ไม่ยอมหลับยอมนอนมัวแต่นั่งหัวเราะอยู่วันต่อมานางเอกจึงแอบมาดูแผนที่วางไว้ว่าสำเร็จหรือไม่จายอนได้นุ่งกระโปรงสั้นเสื้อรัดรูปมาจริงๆรุ่นพี่ก็แอบเขินใส่จายอนเป็นการใหญ่แถมเขายังเอาหมากฝรั่งให้เธอด้วยเธอก็บอกว่าอร่อยดีนะสรุปทั้งคู่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันตามแผนที่นางเอกคิดไว้แถมจายอนยังจุ๊บโอปป้าด้วยโอปป้าก็สอนเธอเล่นเทนนิสอย่างน่ารักทำเอานางเอกที่แอบมองอยู่รู้ตัวแล้วว่าเธอคงหมดหวังซะแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ซึมหนักมากจนเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็เดินคอตกกลับบ้านคนเดียวอย่างเซ็งๆไม่มีโอปป้าเดินด้วยกันเหมือนวันเก่าๆอีกแล้วเมื่อกลับถึงบ้านก็ได้บอกตัวเองว่ายอมแพ้ได้แล้วแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่ายอมแพ้ไม่ได้นะต่อมาโอปป้าก็มาหานางเอกถึงห้องนอนเพราะเขาจะมาเอาหนังสือที่นางเอกยืมมานางเอกก็พยายามหลบหน้าไม่อยากเจอเขาแต่ในใจของเธอนั้นก็อยากสารภาพรักไปแต่ก็ไม่กล้าอยู่ดีพ่อก็ชวนโอปป้ากินข้าวด้วยกันและแอบสังเกตเห็นอาการของลูกสาวนั้นดูปลื้มโอปป้าจองมินมากๆพ่อเลยถามว่าช่วงนี้ติดอะไรไหมเห็นไม่ค่อยว่างเลยโอปป้าก็บอกว่าผมมีแฟนแล้วครับนางเอกถึงกับสำลักที่ได้ยินเก็บอาการไม่อยู่จริงๆข้าวเคิลก็ไม่กินแล้วก็รีบเดินเข้าห้องไปพ่อก็บ่นกับโอปป้าว่ามีแฟนแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็ไม่ใจดีกับโอปป้าเหมือนเดิมบอกเขาว่าอย่ากินเยอะนะช่วงนี้นายอ้วนแล้วแม่คุณพ่อก็แอบโกรธแทนลูกสาวซะด้วยเมื่อกินข้าวเสร็จจงมินก็กะช่วยล้างจานแต่พ่อก็บอกว่าให้เขารีบกลับไปได้แล้วส่วนนางเอกนั้นก็ไม่ยอมลงมาลาเขาวันต่อมาที่โรงเรียนระหว่างที่นางเอกยืนอยู่ไกลๆก็เห็นจายอนและกลุ่มเพื่อนเดินอยู่แล้วจู่ๆเพื่อนคนหนึ่งก็ตกบันไดลงมาเพื่อนคนอื่นๆจึงพากันต่อว่าว่าจายอนเป็นคนผลักจายอนได้เห็นนางเอกยืนอยู่บนสะพานแต่นางเอกก็แอบล่องหนไม่ให้ใครเห็นซะงั้นเมื่อมาถึงที่ห้องเรียนนางเอกก็แอบเห็นว่าเพื่อนๆรุมกันต่อว่าจายอนเป็นคนผลักทั้งที่จายอนปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพื่อนก็ต่อว่าจายอนอิจฉามิยอนที่ได้คะแนนมากกว่าจึงได้ผลักเธอแล้วเพื่อนๆก็พากันเกลียดจายอนจายอนโดนคุณครูเรียกไปพบเมื่อเธอเดินออกมาก็เจอกับนางเอกซึ่งเธอคิดว่านางเอกนั้นน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่นางเอกก็หลบหน้าเธอ นางเอกมานั่งเสียใจกับการกระทำของตัวเองทั้งที่รู้ว่าจายอนไม่ได้ทำแต่เธอกลับไม่ช่วยเหลือต่อมาจงมินโอปป้าก็เดินมาหานางเอกเขาเห็นนางเอกซึมๆจึงได้ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเขาก็ถามว่าเรื่องข่าวลือที่จายอนนั้นผลักนักเรียนคนอื่นมันจริงไหมนางเอกก็บอกว่าเธอไม่รู้โอปป้าก็บอกว่าจายอนไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ใช่พวกชอบใช้ความรุนแรงจะผลักคนอื่นได้ยังไงแล้วก็ถามนางเอกว่าเธอไม่เห็นอะไรบ้างเหรอนางเอกก็บอกว่าไม่เห็นเขาก็ถามซ้ำอีกครั้งนางเอกก็ขึ้นเสียงว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่เห็นจองมินก็คิดว่าจายอนน่าจะโดนกลั่นแกล้งแล้วนางเอกก็ขอตัวกลับพร้อมทั้งบอกว่าไม่ใช่เรื่องอะไรของเธอทั้งนั้นแถมด่าโอปป้าด้วยต่อมาเพื่อนในห้องก็ไม่มีใครคบกับจายอนอีกทุกคนต่างพากันนินทาจายอนที่ทำแบบนั้นเพราะอิจฉาที่มิยอนสอบได้ที่หนึ่งแม้นางเอกจะรู้ว่าจายอนไม่ได้ทำแต่เธอก็ไม่ยอมบอกใครจายอนก็ออกมาต่อว่าเพื่อนๆให้เลิกนินทาเธอลับหลังได้แล้วจนทำให้มีเรื่องกับเพื่อนคนอื่นๆนางเอกที่แอบมองดูอยู่ก็สับสนว่าเธอควรจะช่วยจายอนดีไหมหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เห็นจายอนโดนเพื่อนๆทำร้ายอยู่ในห้องคราวนี้นางเอกตัดสินใจว่าจะต้องพูดความจริงให้ทุกคนได้รู้จึงได้เข้าไปบอกว่าหยุดโยนความผิดให้กับจายอนได้แล้วเพราะคนที่ผิดก็คือเยริมเธอเห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเพราะเธอยืนอยู่บนสะพานเยริมก็หัวเสียที่โดนจับได้และเธอไม่ยอมรับผิดจึงได้มีเรื่องกับนางเอกจายอนและเพื่อนนางเอกก็รีบเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองกลุ่มตบกันอีรุงตุงนางจนสุดท้ายแล้วก็โดนลงโทษทั้งหมดนางเอกกับจายอนดูเหมือนจะเข้าใจกันได้นางเอกรู้แล้วว่าความอิจฉาของเธอนั้นมันไม่เป็นผลดีกับใครและเธอก็ไม่ควรทำแบบนี้นั่นทำให้นางเอกสบายใจขึ้นที่สามารถเอาชนะความอิจฉาในใจตัวเองได้เมื่อเดินกลับบ้านมาก็เจอเข้ากับจองมินโอปป้าที่มาดักรออยู่เขาเข้ามาต่อว่านางเอกที่รู้ทุกอย่างแต่ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกแต่นางเอกก็บอกว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเธอจัดการความเข้าใจผิดเรียบร้อยแล้วแต่โอปป้าก็ยังต่อว่าเธอเธอไม่รู้สึกผิดเลยหรือไงแค่พูดออกมามันยากนักเหรอแค่บอกมาในสิ่งที่เธอเห็นตั้งแต่แรกนางเอกก็เริ่มโมโหแล้วบอกว่าแล้วฉันควรจะทำไปทำไมล่ะโอปป้าก็บอกว่าช่างเถอะเธอเป็นแบบนี้ตลอดอยากทำอะไรก็เรื่องของเธอเธอชอบหนีปัญหาตลอดนางเอกก็ถามว่าในหัวพี่มีแต่จายอนเท่านั้นใช่ไหมแล้วฉันล่ะเคยคิดถึงฉันบ้างไหมโอปป้าไม่รู้อะไรเลยทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ถึงฉันจะรู้ว่ามันสายไปแต่ก็ได้แก้ปัญหาให้จายอนแล้วโอปป้าก็เริ่มรู้สึกผิดที่ต่อว่านางเอกแต่นางเอกก็บอกว่าเกลียดเขาแล้วและไม่อยากเจอหน้าเขาอีกแล้วเธอก็มานั่งเสียใจเรื่องโอปป้าทั้งที่เธอชอบเขามาตลอดจนพ่อออกมาเห็นนางเอกร้องไห้พ่อก็เข้าไปกอดปลอบใจเธอวันต่อมาเมื่อนางเอกเจอโอปป้าเธอก็พยายามหลบหน้าเขาและไม่ยอมคุยกับเขาแล้วก็มาแอบดูโอปป้าคุยกับจายอนซึ่งท่าทางของโอปป้าวันนี้ก็ดูเศร้าๆและเหมือนไม่อยากคุยกับจายอนเท่าไหร่จนจายอนแอบสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อมาเพื่อนสนิทของนางเอกเห็นนางเอกทะเลาะกับโอปป้าจึงได้ยุว่ากล้าๆหน่อยควรไปสารภาพนะว่าคิดยังไงกับเขานางเอกก็ถึงกับคิดหนักว่าเธอควรจะทำดีไหมเช้าวันต่อมานางเอกก็รีบมาโรงเรียนตามปกติแล้วก็เจอจงมินโอปป้าที่กำลังจะไปโรงเรียนเช่นกันแล้ววันนี้นางเอกก็ตัดสินใจ บอกโอปป้าไปว่าฉันชอบโอปป้าค่ะ โอปป้าก็ยิ้มให้กับเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง แล้วซีรีส์ก็จบลงแค่นี้ค่ะ เรียกได้ว่าจบแบบค้างคาหัวใจจริงๆ ชวนให้คิดต่อว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็คงเดาได้ว่าโอปป้าคงรู้ตัวแล้วล่ะว่าเป็นต้นเหตุให้นางเอกนั้นกลายเป็นแบบนี้ และดูเหมือนโอปป้าจะตัดความสัมพันธ์กับจายอนเพราะรู้ว่าลึกๆแล้วเขาเองก็ชอบนางเอกเหมือนกัน